วันนี้เรากันอยู่กันใน map เอ่อ จะมีใครรู้หรือเปล่าว่าผมเกือบว่าผมเกือบตกภาษาอังกฤษคือผมตกภาษาอังกฤษวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เกมนี้นะผม เกมเนี่ยจะคล้ายๆ Evade เลย แต่ว่ามันต่างจากจาก Evade ตรงไหนรู้ไหม มันเราชุบเพื่อนไม่ได้ เราโดนสัตว์ประหลาดแล้วเราตายเลย ใครที่เคยเล่นเกมเนี่ยจะรู้ว่า เกมเนี่ยมันต้องเล่นไง ก็วิ่งหนีสัตว์ประหลาดเหมือน Evade แหละ แต่แค่สัตว์ประหลาด แต่แค่สัตว์ประหลาดมันโคตรไวอะ แล้วมันมี safe zone ด้วยไง มันมี safe zone มันไม่เหมือน Evade ที่มันไม่มี safe zone นี่ นี่คือ safe zone safe zone เนี่ย safe safe zone ใช่ไหม สัตว์ประหลาดไม่เข้าไม่สามารถเข้า safe zone ได้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม สัตว์ประหลาดไม่สามารถเข้า safe zone ได้ มาอ่ะเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่ง อ่ามามามานี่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  นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าย เปิดมาก็ตายเลยแป๊บนะ แป๊บนะทุกคนมันไอเนี่ยจอมันโคตรมืดเลย โอ้ไปจอมืดจังวะเนี่ย โอ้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  โอ้ยโยโยโย เห็นไหม ทุกคนที่หลังเลยนะ โอ้ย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  ไม่ไหวไม่ไหวโอเค น่าจะได้ละเออ โอ้โห มีไหม ผีตัวไหนจะเข้ามาแวะเข้ามา แวะต้น ผีตัวไหน จะจะถูกถีบแวะเข้ามา ไม่มีหรอกใช่ไหม ไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปไปไป เร็ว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  โอ้โหแล้วไอ้นี่ด้วยนะ ได้นานมันมาเร็ว เอ้ยโอ้โห ไฟดับ เปิดใช้งานสี่กล้อง หมายความว่าไงวะ รู้แหละว่าไฟดับ เอาไงเนี่ย เริ่มใจไม่ดีนะ อือหืออยู่ล่าเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีข้างล่างข้าง เล่นมาไม่เคยมืดขนาดนี้เลยว้าย นั่นไงว่าแล้ว เอ่อผมคิดว่าผมต้อง reset เกมใหม่เว้ย อุ้ย ที วี Man นายพร้อมไหม เออ น่าจะไม่พร้อม ไป ออก ออกดูดิ เออทำดีมาก อุ้ย <laughs> ผมคิดว่าวันนี้เราไม่ไปไหนแน่นอนเลยว่ะ อุ้ย เอ้ย เราอยู่ในห้องน้ำเหรอ ดูซิห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง อืมไม่มีด้วย ไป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 เร็ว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  อืม ฮึบ ฮึบ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ใช่ไหม ไปไปไป ฮึบอืม นี่ เอาเพื่อนหาย เพื่อน เอา นายมาทำอะไรตรงนี้ ไป เราต้องหนีกันแล้ว อ่าอ่าอ่าเดินเดินตามเดินตาม วิ่งนะ เพื่อน อย่ามัวรอช้าอะไรอยู่เรา วิ่งสิ วิ่ง อือหือ เพื่อนคือชิลมากเลย ไปเพื่อน ไปไปไปเร็ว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  นี่ก็ห้องเก็บของเหรอ อือหือ ซับซ้อนอย่างกับเขาวงกตเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวแป๊บนะ มันต้องมีทางออกสักทางอะ ตรงนี้ปะ ไม่ใช่สิเอ้ย นี่ไง เดี๋ยวเราต้องไอ้นี่ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เนี่ยแหละ ไฟกลับมาเหมือนเดิมแล้วเว้ย โอ้โหย กว่าจะได้ได้ อย่าบอกนะว่ามันกำลังมา ไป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  แล้วใครเปิดเพลงแล้วใครเปิดเพลงแถวนี้วะ อุ้ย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  โอเคคงไม่มีสัตว์ประหลาดตัวไหนหรอกมั้ง ที่จะมาวิ่งไล่เราเด้อใช่ไหมเพื่อน อือหืออือหือใช่ไหมนะ เสียงนี้นั่นไงว่าแล้ว อือหืออือหืออือหือตายแล้ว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  อุ้ยเกือบตายแล้วแล้ว อุ้ย อุ้ยอือหือ อุ้ยมันดักอยู่ข้าง หน้าเลย โอ้โห เป็นภาพที่ลุ้นระทึกมากเลยฮะท่านผู้ชม โอ้โหนอนตายนั่น <laughs> นอนตายท่ายากเลย ชี้ขา มองมองท้องฟ้า ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไหมว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ และอีเวทฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ในอีเวทอะเราอาจจะเดินทะลุสัตว์ประหลาดได้ แต่เกมนี้ฮะเดินทะลุเท่ากับตายฮะ เดินผ่านเท่ากับตายฮะ วิ่งไม่ทันเท่ากับตายฮะ หรือถ้าคุณวิ่งเต็มที่แล้วก็เท่ากับตายฮะ โอ้ยโอ้ย สมมตินะอะผมอยู่ตรงเนี้ยผมอยู่ตรงนี้นะและไอ้ผู้ชายคนนั้นอยู่นั่นผมวิ่งมาตรงนี้ ยังไงก็ตามทันฮะเท่ากับตาย โอ้โห คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยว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  หืม เกี่อะไรเออ โอ้ไม่ผมคิดว่ามันดักอยู่ตรงบันไดเลื่อนนะ ใช่ไหม อือหือใช่ซะด้วย ทุกคนเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ ผมบอกแล้วถ้าทุกคนวิ่งทุกคนก็เข้าเศร้ากับตาย โอ้แล้วมันเกิดตรงนี้ด้วยนะโอ้แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย โอ้ตรงนี้น่าจะมีอยู่มั้งไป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  ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหจุกจุกจุก ไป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 เศร้าเศร้าเศร้าสีหนีหนีหนี โอเคตอนนี้เราเหมือนเรามาอยู่ที่ อะไรอ่ะ โอ้ ลานจอดรถเหรอ มันก็น่าใช่แล้วล่ะ ตอนนี้เราวิ่งหาไม่แล้วฮะอุ้ยนี่ฟุตบอลนี่หว่า ใครฟุตบอลมาไว้แถวนี้เนี่ยลูกบอลเนี่ย อืมแล้วนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอแคปไว้แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปแปลตอนท้ายคลิป เดี๋ยวตอนท้ายคลิปมีแปลแน่นอน อืม ทำไมทำไมทำไม อ๋อตรงนี้มีอะไร ไปผมเราคิดว่าเราควรขึ้นข้างบนดีป่าวะ เพื่อนนายวิ่งทำไม หืมนายผิวเหลือง ใช่ไหม ตอนนี้แถวบ้านผมมีเสียงตะกุตะกักตะกุตะกัก อุ้ยผมคิดว่าผมต้องขึ้นผมต้องขึ้น ไม่ช่วยช่วยช่วย ไม่พามันจะพากูไปตายบ่ โอ้ย ฮะ ผมเล่นมาทั้งชีวิตไม่เคยเห็นห้องนี้มาก่อนเลย ห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่กว้างในแมปแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหย โอ้โห แล้วใครมันพี่เลนเอาถูแล้วใครมันพี่เลนเอาชักโครกไปไว้ตรงนั้นวะน่ะ ไม่แน่นะ ถ้าผมไม่แน่ไม่แน่นะ ถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้หนึ่งชั่วโมงอาจจะมีหัว Skibidi Toilet ขึ้นมาก็ได้ ไม่ได้ช่วงนี้ Skibidi Toilet มันก็ไม่ค่อยดังละ เออมีไหม ไม่มี ไป ผมจำได้นะว่ามันจะมี safe zone ตรงไอ้เนี่ยอยู่อะตรงอะไรนะ ลานจอดรถอะแต่ผมไม่เห็นว่ามันอยู่ไหนอะ อยู่นี้เปล่าฮะ เฮ้ย ไม่ใช่เว้ยเฮ้ย มันอยู่ไหนอะ เดี๋ยวเราจะลงไปสุดๆเลยแล้วกัน ไม่มีฮะ ลูกบอลนี่ก็อันนี้ อืมถ้างั้นเราก็ต้องไปอีกชั้นหนึ่งสินะ เราคงไปอีกชั้นหนึ่งสิ มีไหม ก็ไม่มีเว้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  นี่เนี่ยมันจะมีตรงเนี้ย แต่ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วอะ แต่มันนะมันมีตรงนี้เนี่ย ตรงที่ผมเคยเล่นมันมีแถวเนี้ย หรือว่าเราต้อง เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเปิดเอง เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อแคป แคปอีก ไปต่อ แล้วเราเราเราจะรู้ได้ไงว่า ว่า safe zone มันอยู่ทางไหน safe zone อยู่แถวๆเนี้ยเอ้ยนี่ไง safe zone เปล่า ปุ้ม ไม่ใช่ safe zone เว้ยเฮ้ย อ่ะไปไป ตอนนี้เรายังตอนนี้น่าจะยังไม่มีเอ่อสัตว์ประหลาดตัวไหนตามมาเนาะ หึเสียงอะไร อุ้ย พี่ พี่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  โอ้โห อย่าบอกแล้วว่าเข้ามาโอ้โห อื้อ ไม่มี ฮึบ เนี่ยไอ้จักระวงกลมเมื่อกี้นี่มันอยู่มันคืออะไรเนี่ย ไปไปไปโอ้โหยอื้อหือชัดเจนจำจ้าง อ้าวอ้าวไอ้เมื่อกี้ทำอะไรอะ โอ้โห เมื่อกี้เป็นการ jump scare ที่สยองมากเลยฮะ อืมมันมาเกิดตรงนี้อีกแล้วนะ โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ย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  ไปไปไปวิ่ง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 โอ้โหโอ้โหเจอเลย เจอเลย อือหือเฮ้ยสัตว์ประหลาดมันอยู่ไกลตัวผมมากเลยนะทำไมมันยังฆ่าผมตายวะ มันก็ไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเนี่ย โอ้โหเว้ย อยู่ไกลกันต้องเมตรหนึ่ง อยู่ไกลกันต้องหลายเมตรเลยอะแต่ฆ่าได้ โอ้ my gosh อะไรวะเนี่ย ไป มา ครั้งนี้ ครั้งนี้วิ่งครั้งครั้งสุดท้ายละ ถ้าครั้งนี้ วิ่งไม่ได้ จะไม่รู้ทำไงแล้วนะ ไปไป กระจอกจับกูไม่ได้หรอก โอ้โห นั่ง โอ้โห โอ้โห โอ้โหแหงนมองบนฟ้าด้วยนะ ขนมขบเคี้ยวทอไป หมายความว่าไงทอไป ว้าย โอ้โห โอเค สรุปก็คือ เออ ได้แต่เท่านี้แหละ ก็วันนี้ก็อยู่ในช่วงที่ไม่มีคลิปจะลงอ่ะ คือแบบ ไม่มีคลิปจะลงจริง ๆอ่ะแบบคลิปแบบ ตอนเนี้ย สมองมีแต่ความว่างเปล่าไม่รู้จะอัดคลิปอะไรลงดี โอเคไหม ตอนนี้ก็อะไรนะ เอาเอานั่งนั่งซ่วมอีก วันนี้ก็ ไปแล้วเด้อครับสวัสดีครับ เฮ้ย อย่าบอกนะ มันต้องย่อแบบนี้ก่อนไม่ใช่เหรอ อันนี้ทะลุเลยอ่ะ โอ้โห หัวทะลุอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ